ส่วนใหญ่ที่ทานไปแล้วจะเป็นพวกเวียนหัวปวดหัวอย่างนี้ด้วยแล้วก็ทานแล้วรู้สึกอ่อนเพลียอย่างเงี้ยค่ะอยากนอนทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะถ้ารู้สึกว่าเวียนหัวนะคะอ่อนเพลียแสดงว่าเลือดไหลเวียนไม่ดีนะคะมีการไหลเวียนเลือดติดขัดหรือบางคนปวดหัวใช่ไหมปวดหัวปวดท้ายทอยตึงนั่นตึงนี่เหมือนกันค่ะเส้นเลือดของเราอะค่ะเวลากินเข้าไปอะมันยังตีบอยู่เนาะมันจะมีพวกของเสียพวกน้ำเหลืองเสียที่มันเป็นก้อนนะคะไขมันที่มันอุดตันอยู่ในเส้นเลือดนะคะเวลากินชาเข้าไปนะคะมันถ่ายพิษอย่างเงี้ยค่ะมันทะลวงเข้าไปแต่เส้นเลือดของเรามันยังตีบมันยังแน่นอยู่ดังนั้นเนี่ยเวลาอัดเข้าไปอ่ะเหมือนเราใช้น้ำในสายยางฉีดเข้าไปแบบแรงๆอะค่ะ เส้นสายยางมันยังไม่โล่งเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีอาการข้างเคียงมึนบ้างนะคะเวียนหัวบ้างถ้าอาการอันนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องลดการทานลงก่อนนะคะชงแบบอ่อนๆอาจจะกินครึ่งแก้วก่อนหรือว่าใส่น้ำเพิ่มเข้าไปอีก1แก้วให้มันเจือจางแล้วค่อยๆจิบนะคะอย่าดื่มพรวดเดียวจบถ้าดื่มพรวดเดียวจบอ่ะมันจะแรงเกินไปบางคนอ่ะ ต้มชานะคะหรือว่าแช่เนี่ยมันจะแรงกินเข้าไปมึนเลยอย่างเงี้ยมันก็มีเยอะเหมือนกันนะคะอันนี้คือต้มหรือว่าชงที่ไม่ถูกต้องแรงเกินไปถ้ามีปัญหาผลข้างเคียงอะไรปรึกษาได้ตลอดไม่มีปัญหาค่ะมันมีอยู่แล้วให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยทำความเข้าใจเนาะสินค้าของยุ้ยมันเป็นสินค้าถ่ายของเสียนะคะถ่ายสารพิษอะไรที่มันอยู่ในตัวที่มันไม่ดีอ่ะจุดไหนนะคะที่มันมีพิษเยอะมีของเสียเยอะเนี่ยมันจะกระแทกออกนะคะบางคนไม่รู้เลยคือแบบอยากถ่ายของเสียไวๆกินผิดนะคะกินทั้งวันเลยแทนน้ำอย่างเงี้ยค่ะปวดหัวมากนะคะเหมือนหัวจะระเบิดเลยนะคะบางคนก็ถ่ายออกมาฉี่เยอะมากอุจจาระวันหนึ่ง 3-4 ครั้งอันนี้คือแรงเกินไปนะคะเหมือนเรากินยาปกติอะค่ะยาพาราเขาให้กิน1เม็ดแต่เราไปกิน10เม็ดอย่างเงี้ยค่ะมันอันตรายเนาะ